สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับเพจชะนีขายรถนะครับ ให้เราเป็นเพื่อนคุณนะครับ อย่างที่เคยเห็นนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับโบแดงมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่เรานะครับจะนำเจ้า TOYOTA PRIUS คันนี้นะครับ ไปส่งมอบให้ถึงมือลูกค้านะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับ ว่าที่มาที่ไปเคสนี้นะครับ ลูกค้าจองเข้ามาแบบออนไลน์นะครับ เน้นนะครับจองเข้ามาแบบออนไลน์นะครับ ไม่เห็นรถนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ เราเน้นการซื้อขายออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราก็ถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ทุกมุมที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็วิดีโอคอลนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเห็นรถตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มุมไหนทุกมุมนะครับ จนลูกค้ารู้สึกพึงพอใจนะครับ สุดท้ายลูกค้าก็จองเข้ามานะ จองมาเสร็จแล้วนะครับ เรามีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ บริการไปเซ็นให้ถึงที่นะครับ หลังจากที่เสร็จจัดจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะนำเจ้า TOYOTA PRIUS ตัวเป็นๆคันนี้นะครับ ไปส่งมอบไปกับถึงมือลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการเดินทางของเราจะเป็นยังไงนะ ลูกค้ากับทางเต็นท์อยู่กันไม่ไกลมากนะ ขนาดอยู่กันไม่ถึง สิบ โลนะครับ แต่อย่างที่บอกนะด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็เน้น รักษาระยะนิดนึงนะ จัดผ่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าความรู้สึกของลูกค้านะครับ หลังจากได้รับนะครับ ได้เห็นได้สัมผัสเจ้า TOYOTA PRIUS คันนี้ตัวเป็นๆมีความรู้สึกไงบ้าง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ออกเดินทางกันไป
Work from home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ สอง เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเรา ให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
Super Jam.
Don't want no short dick man. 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 Don't, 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 don't.